สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันนะคะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาทำตามจะได้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตาระฆังสีฟ้าแบบนี้นะคะ พอเราตัดริบบิ้นมาแล้วทั้ง 4 เส้นความยาวเส้นละ 50 เซนนะคะ ทีนี้เราก็ประกบทุกเส้นเข้าด้วยกัน แล้วก็พับครึ่ง แบบนี้ค่ะ พอพับครึ่งเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาทำฐานกันก่อนนะคะ ก็จับเส้นที่ 1 มา เอาเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 แบบนี้ เส้นที่ 3 มาคล้อง เส้นที่ 2 และเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับ สอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือแบบนี้ กางรูของเส้นที่ 4 ออกแล้วก็ไปจับเอาเส้นที่ 3 นะคะ ลอดผ่านรูของเส้นที่ 4 ออกมาลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับทั้ง 4 เส้น ก็จะได้ฐาน 4 ลักษณะนี้นะคะ พอได้ฐาน 4 แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะนำเหรียญนะคะ วางลงไปตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้ว พับเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ เห็นไหมมันจะมีเส้นด้านหน้า เส้นด้านหลังนะ เส้นด้านหน้า เส้นด้านหลัง เราจะมาทำเส้นด้านหน้าของเส้นบนกันก่อนนะคะ ก็จับเส้นด้านหน้าของเส้นบน พับลงมาด้านล่าง ทับเหรียญลงมาแบบนี้นะคะ ต่อมาก็เอาเส้นด้านบนของทางด้านขวามือ พับไปทางด้านซ้าย มันก็จะทับเส้นสีเขียวนะคะ ทีนี้ก็เส้นด้านหน้าของเส้นด้านล่าง พับขึ้นด้านบน และเส้นด้านหน้าของทางด้านซ้ายมือ ก็จะพับมาทางด้านขวามือ แต่ว่าปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ รูของเส้นสีเขียวนะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้ว พลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นด้านบน ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือสีเหลือง เราก็จะเอาพับลงมาด้านล่างแบบนี้ แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะ เป็นรูของเส้นสีชมพูนะคะ เราก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไป ลักษณะนี้แล้วก็ดึงออกมา ต่อมา เส้น ทางด้านขวามือนะคะ เส้นสีชมพูนะ เราก็จะพับไปทางด้านซ้ายมือ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูสีเขียวนะคะ จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาเส้นด้านล่างนะคะ เส้นสีเขียวนะ เราก็จะเอาสอดขึ้นด้านบน ก็คือเอาสอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ รูของเส้นสีส้มนะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นสีส้มนะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูสีเหลืองนะคะ ก็เอาสอดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมสีเขียวก็มาอยู่คู่กับสีเขียว ส้มคู่ส้ม เหลืองคู่เหลืองแบบนี้นะคะ ทีนี้พอได้ลักษณะนี้แล้ว พลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็ จะมาทำกลีบดอกกันนะคะ จับเส้นด้านหน้า ของสีเขียวนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ ทางด้านบนนั่นเอง ก็จับเส้นด้านหน้ามา เสร็จแล้วบิด ปลายริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแล้วก็ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือลักษณะนี้ พอได้แบบนี้แล้ว บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง ม้วนหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราจะสอดเข้ารูนี้นะคะ เราก็สอดเข้ามาเลย ทำเหมือนดอกกุหลาบมอญเลยนะคะ เราก็จัดกลีบดอกนิดนึงนะคะ มันก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราจะทำให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ต่อมาเราก็หมุนให้เส้นสีชมพูมาอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านหน้า เส้นนี้นะคะ จับทำกลีบดอกนะ เราก็บิดริบบิ้นเส้นสีชมพูไปด้านหลัง ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือลักษณะนี้ เสร็จแล้ว บิดปลายริบบิ้นม้วนไปทางด้านหลัง แบบนี้นะคะ มันจะทำเหมือนริบบิ้นไว้ทุกนะคะ เห็นไหมแบบนี้นะ พอเราม้วนเสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้น เราก็จะสอดเข้ารูนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเส้นสีเขียวเลยนะ เราก็สอดเข้ามา ก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาค่ะเส้นสีเหลือง หมุนเส้นสีเหลืองให้มาอยู่ทางด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านหน้า บิดไปทางด้านหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นบิด เข้ามาเข้าหาตัวมันเองหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ตอนที่เราบิดตรงนี้นะคะ มันจะทำเหมือนริบบิ้นไว้ทุกนะคะ เห็นไหมลักษณะนี้นะ ไม่น่ายากนะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นของเส้นสีเหลืองเราก็สอดเข้ารูนี้เลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีส้มนะคะ เราก็จับเส้นด้านหน้า บิดไปด้านหลัง ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วบิด ปลายริบบิ้น เข้ามา หาตัวของมันเองนะคะ หาโคนริบบิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จับปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้นะคะ ก็จับ สอดเข้ามาเลย จัดกลีบดอกนะคะ ตรงนี้เราก็ดันไปนะคะ เพื่อที่ว่าให้มันกระชับขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็ได้กลีบดอกชั้นแรกครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำเกสรด้านในกันนะคะ ก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น จับไว้นะคะ แล้วก็วนมาทางด้านขวามือ ก็คือเส้นสีชมพูทับเส้นสีเหลือง เส้นต่อมาสีเขียวทับชมพู และเส้นสุดท้ายเส้นสีส้มทับเขียวนะคะ เราก็จะจับไว้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะใช้มือด้านขวานะคะ จับตรงจุดที่ริบบิ้นมันตัดกันเนี่ยนะคะ จับแล้วก็หมุนนะคะ หนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็เอาประมาณ2รอบก็พอนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นนอกสุดนะคะ ก็คือสีส้ม บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้ารูนี้นะ ก็เอาปลายริบบิ้นสอด ออกมาเลยนะคะ ปลายริบบิ้นมันก็จะออกใต้เส้นนี้นะคะ ใต้กลีบนี้ ทีนี้เราก็ ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นถัดมา เส้นสีเขียวนะคะ ก็พับไปด้านหลังแบบนี้ ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้นะคะ ก็คือรูถัดจากเมื่อกี้นั่นเอง เราก็ สอดปลายริบบิ้นออกมาเลย ก็จะได้ลักษณะนี้ ถัดมาเส้นสีชมพูนะคะ ก็เหมือนกันเลย พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้ ก็คือรูถัดกันมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเส้นสีเหลือง แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้ารูนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดออกมาตรงๆเลยนะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมา เราเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นยาวเนี่ยนะคะ เอาเส้นสีเขียวก่อนนะ ทีนี้เราก็โค้งริบบิ้นสีเขียวไปด้านหลัง แล้วก็ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วเราก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้ารูของเส้นสีชมพูเนี่ยนะคะ ก็คือกลีบที่อยู่ด้านหน้า เส้นที่เราจะจับทำกลีบดอกต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือ จับริบบิ้นโค้งไปทางซ้าย ลักษณะนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้ารูนี้เลยนะคะ ก็เอาสอดเข้าไป ปลายริบบิ้นนะคะ ก็จะมาออกตรงรูนี้นะ เราก็ดึงนะคะ แล้วก็ จัดกลีบตรงนี้หน่อยนะคะ ให้มันสวยงามนะ มันก็จะได้ลักษณะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จับโค้งไปทางด้านซ้าย แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปรูเดียวกันกับเส้นสีชมพู แต่ว่าเส้นนี้เราจะเอาสอดเข้าไปด้านล่างสีชมพูนะคะ แบบนี้นะ เราก็สอดเข้าไปตรงๆนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ พร้อมกับจัดกลีบดอกตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีชมพูก็เหมือนกันเลยค่ะ จับเส้นสีชมพูขึ้นมา โค้งไปทางด้านซ้ายแบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้ารูนี้นะคะ กลีบดอกสีเหลือง ลักษณะนี้ เห็นไหมปลายริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ มันก็จะโค้งไปทางซ้ายแล้วก็เข้ารูนี้ เราก็ดึง พอเราสอดเรียบร้อยแล้วปลายริบบิ้นเราก็จะโค้งกลับไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ รูเดียวกันกับเส้นสีเหลือง แต่ว่าเราจะเอาสอดเข้าไปใต้เส้นสีเหลืองนะ พอเราโค้งริบบิ้นมาก็ คว่ำลงลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ โค้งมาแล้วก็ คว่ำลง แล้วก็สอดเข้าไปใต้เส้นสีเหลือง ทีนี้เราก็จะใช้แหนบช่วยนะคะ ปลายริบบิ้น ก็จะมาโผล่ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ จัดกลีบดอกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ 2 กลีบนะ ต่อมา กลีบที่3นะคะ เส้นสีเหลืองก็โค้งไปทางด้านซ้าย แบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าไปในรูของกลีบดอกสีส้ม ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงเข้ามานะคะ เสร็จแล้วโค้ง ปลายริบบิ้นสีเหลืองเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดปลายริบบิ้นใต้เส้นสีส้มเลยค่ะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยสอดเข้าไปนะ ทีนี้เราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นสีส้ม จับริบบิ้นโค้งไปทางด้านซ้าย แล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้าไปในรูของกลีบดอกสีเขียวนะคะ กลีบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ได้ลักษณะนี้ ต่อมาปลายริบบิ้นก็โค้งไปทางด้านซ้าย แล้วก็คว่ำลงลักษณะนี้ แล้วปลายริบบิ้นก็สอดเข้ารูเดียวกันกับสีเขียวเลยนะคะ ลักษณะนี้นะ ต่อมานะคะ ใช้แหนบช่วย ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะดึง เกสรตรงนี้นะคะ ให้แน่นขึ้นนะคะ ก็ดึงเส้นด้านบนนะ เส้นนี้นะคะ พอเราจัดกลีบดอกเกสรด้านบนเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาต่อกันด้วยเส้นด้านล่างก็ได้นะคะ พอเราจัด เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองเส้นให้เท่ากันนะคะ พอตัดปลายริบบิ้นนะคะ เท่ากันทั้งสองเส้นแล้วทีนี้เราก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ พับลงมาด้านล่างแล้วก็ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้เลยนะคะ เส้นต่อมานะคะก็เหมือนกันเลย ทำให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากสอดเก็บแบบนี้ก็ตัดออกเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ตัดที่ยาวเกินมาออกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ส่วนใครอยากจะติดใบให้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราได้ใบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาประกอบเข้ากับตัวดอกไม้นะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ในการติดดอกกับใบนะคะ ให้มันติดเข้าด้วยกัน หรือว่าใครจะใช้เทปกาวหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็เอาใบแปะเข้าไปเลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย